ลิโกนดูไม่จำกัดกาลเวลานะ ถ้าเราตั้งใจในมรรคในผลเชื่อ ว่าบุญมีบาปมีสวรรค์มีนรกมี มรรคผลนิพพานมีจริง ผู้นั้น ก็จะเป็นหนึ่งในสังฆังสรณังคัจฉามิเนี่ย ลูกอย่าไปคิดเลยว่าจะอยู่ในประเภทอื่นคือจัดเข้าอยู่ในสังฆังสรณังคัจฉามิ เพราะปฏิบัติตามนั้นตามมรรคแปดศีลสมาธิปัญญา โลกโลกโลกก็จะไม่ว่างจากพระอรหันต์นั่นอรหันต์กลุ่มใดก็ตามเป็นก่อนหรือหลังก็ตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้เป็นพระอรหันต์มาร้อยปีก็เป็นพระอรหันต์ในขณะสุดท้ายบั้นปลายก็เป็นหนึ่งอันเดียวกันนั่นไม่มีก่อนและไม่มีหลังนั่น มันก็เป็นเสมอกันที่จนถึงบั้นปลายท้ายนั่นหลวงปู่ มั่นหลวงปู่เสาพ่อแม่กูหลวงตามหาบัวก็พ่อแม่กูระดับระยะหลังมาก็อยู่ในสังฆังสรณังคัจฉามิทั้งหมดเลย ก็พระเจ้าบัญญัติแล้วใช่ไหมใช่ใช่ไหมหรือว่าไม่มีก่อนไม่มีหลังนั่นผู้ที่สิ้นกิเลสมาแล้วเป็น ร้อยปีกับผู้ที่สิ้นกิเลสขณะสุดท้ายบั้นปลาย ที่จะร่างกายแตกสลายก็เป็นหนึ่งอันเดียวกันไม่มีว่าพระอรหันต์ก่อนพระอรหันต์หลังเลยนั่น ประโยคนี้ประโยคเดียวหรือการเทศนี้การเทศเดียวมันก็ครอบไปหมดในสามในโลกธาตุนั้น ไม่มีคำว่าก่อนหรือหลัง จะ นานเวลาจนถึง ห้าพัน ปีก็ตามหรือมากกว่านั้นก็ตาม มีผู้ปฏิบัติตามมรรคแปดอยู่ก็ทรงมรรคทรงผลและเป็นสังฆังสรณังคัจฉามิอยู่ในนั้นทั้งหมดเลยเนี่ย นี่คือความเป็นจริงนี่ลูกมันลูกเข้าใจด้วยอย่างนั้นเวลาพ่อแม่ครูนี้อดอาหารทำเพียร ในสมัยที่ป่ากำลังอุดมสมบูรณ์เหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่สาวกันสีโลงนี่ จึงสมบูรณ์บริบูรณ์พวกกายทิพย์ที่ก็ไปกราบไปไหว้ชั้นสูงบ้างชั้นกลางบ้างชั้นต่ำบ้างพวกกายทิพย์เอ้ยพวกวิญญาณธรรมดาบ้างเห็นไหมล่ะ กระตือรือร้นเพื่อต้องการบุญต้องการกุศลกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตกับหลวงปู่เสากันตสีโล เฮ้ยพวกเราทุกวันนี้โอ้ยมันคนละโลกมันอย่าไปพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลเลย นั่นพูดถึงเรื่องการรักษาศีลเฉยๆก็ยังรักษาศีลไม่เป็น รักษาศีลไม่ได้ ลูกลองนึกถึงตองดูสิ ไม่รู้เรื่องเลยจะไปพูดถึงเรื่องมรรคเรื่องผลท่านบอกว่าพระบวชมานี่มีศีลกี่ตัวมีศีลกี่สิกขาบทยังไม่ทราบเลย นั่นก็บวชมาก็โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองก็แค่นี้ก็คือพอยุติ นั่น คนมากราบมาไหว้เขาก็ศรัทธาเออได้ลาภสักการะเพิ่มพูนพอกพูนขึ้นมีแค่นี้ไม่รู้ ว่าพระสมณะคืออะไร ผิดแปลกกันไหมล่ะตั้งแต่สมัยพุทธกาลและสมัยหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นั่นก็เลยบอกว่ามรรคผลปรินิพพานหมดมรรคผลปรินิพพานหมดก็ใครเป็นผู้ทำก็เราเป็นผู้ทำอ่ะ นั่น เราเป็นผู้ทำให้มรรคผลปรินิพพานหมดไม่ใช่ว่ามรรคผลปรินิพพานสิ้นแล้วเราทำให้สิ้นต่างหาก เพราะตราบใดมีผู้ปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์แต่เราไม่ปฏิบัติตามมรรคแปดนี่นั่นคนละโลกนี่นี่คนละโลกคนละเรื่องนี่พูดให้ลูกหลานฟัง นั่นมันก็เลยเป็นความรู้สึกอีกความรู้สึกหนึ่งไงที่ว่าเราไม่เคยพบไม่เคยเห็นแต่เราก็พบก็เห็นสิ่งนี้ สมัยหลวงปู่มั่น เนี่ยสมัยพ่อแม่ครูสมัยนั้นจะขนาดไหน ก็สิ่งเดียวกันนี่แหละ ไม่งั้นจะสามารถรู้วาระวิถีจิตได้หรือ ก็ต้องรู้การไปการมาการขึ้นการลงของสัตว์โลกของจิตพวกนี้ดิใช่ไหมล่ะ นี่มันจึงอัศจรรย์มากนะลูกนะก็ไม่คิดว่าเราจะเจอ พอลูกก็เจอด้วยนี่ ลูกทุกคนก็ได้รับกำลังนิดๆหน่อยๆนี่ก็ยังดีนี่ก็ยังเป็นบุญบุญบุญกุศลที่เกิดมาไม่เสียชาติเกิดนี่ว่าสิ่งนี้มีจริงนั่น บุญบาปมีจริงนรกสวรรค์มีจริงและพวกกายทิพย์มีจริงมีจริงๆเพราะได้สัมผัสสัมพันธ์กันตลอดนั่นมันก็ลงตรงนั้นนี่ เห็นไหมลูกนั่นพูดให้ลูกหลานฟัง ถ้าใครตั้งใจในมรรคในผลนี่แม้นอดข้าวกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็ยังมีสิ่งที่ว่าเลิศประเสริฐดูแลปกปักรักษา เพราะไม่เคยถึงเดือนสักทีหรอกสูงสุดก็สิบห้าวันแต่สิบห้าวันนี่ขันนี่โอ้กับชับหมด เหลืองอร่ามในความรู้สึก ขันนี้เป็นทองคำล้วนๆเลยในความรู้สึกนะลูกนะอันนี้ไม่ได้ไปอวดอุตรินะพูดถึงว่าเหลืองอร่ามไปหมด มองดูตัวเองเหลืองไปหมดมองดูญาติโยมทั้งนอกทั้งนอกก็เหลืองไปหมดมองดูดินดูฟ้าเหลืองอร่ามไปหมดเหมือนทองคำก็สิบห้าวันนี้เราโอ้มันจะพอดีพอดีกับความงามคืองามเป็นเหลืองอร่ามในความรู้สึกเรานะความรู้สึกเดินบิณฑบาตนี่เหลืองอร่ามไปหมดเลยโยมก็เหลืองอร่ามไปหมดนั่นน่ะพวกไอ้ อะไรล่ะพวกดินพวกอะไรนี่ก็เหลืองอร่ามไปหมดเนี่ยมันมีความรู้สึกอย่างนั้นเลยนะลูกนะสิบห้าวันฉันครั้งหนึ่งสิบห้าวันฉันครั้งหนึ่งพอดีสำหรับหลวงปู่นะ มากกว่านั้นยังไม่เคย เจ็ดวันนี้ไม่ต้องการฉันใดๆมีแต่น้ำเปล่าๆน้ำปานะไม่ไม่เข้าใกล้เลย จากเจ็ดวันไปจนอีกจนถึงสิบห้าวันกลุ่มนี้จากนี้ไปก็คือไม่แตะต้อง เพราะว่าขันกับชับเรียบร้อยแล้วด้วยพลังพลานุภาพ ของที่หลวงปู่พูดให้ฟังเมื่อกี้มันเจอเชื่อมกันปั๊บ มีความสุขลูกเอาพูดให้ลูกหลานฟังอยากจะลองก็ลอง ลองไม่ใช่ว่าลองแล้วลองเล่นเล่นหัวหวนลองด้วยความสัตย์ความจริงลองเพื่อมรรคเพื่อผลเพื่ออรหัตผลเพื่ออรหัตผลน่ะถ้าไม่ลองเพื่อเพื่ออรหัตผลลองเล่นเล่นมันก็ไม่สามารถที่จะทำให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้ใจต้องบริสุทธิ์เพื่อมรรคเพื่อผลใจบริสุทธิ์ในการเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ใจบริสุทธิ์จริงๆแม้ไม่บริสุทธิ์ในการถอดถอนอาสวะแต่บริสุทธิ์ในการ เคารพเทิดทูนคนละอย่างนะลูกนะเคารพเทิดทูนด้วยใจบริสุทธิ์กับใจบริสุทธิ์ที่เรียกว่าจิตอรหันต์คนละอย่าง ฟังแล้วก็พิจารณาไตร่ตรองขออนุโมทนาลูกสาธุ